ของเยอะมากวันนี้น่าจะได้กินอะไรแปลกๆหลายอย่าง
สวัสดีครับ
นี่ กลับมาอีกครั้ง แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
น่าจะบล็อกไปก่อนหน้านี้
เดี๋ยวรอดูเลย นึกว่าจะใส่เกฮาวผิดหวังว่ะ
มาอีกแล้วเหรอ
วันนี้กูมีแขกรับเชิญ เดี๋ยวรอก่อน ไปเฮ้ยมาแล้วแขกรับเชิญกูมาแล้ว
ขุดหลุม
แขกรับเชิญกูมาแล้ว
กูบอกเลยอ่ะพืชแถวเนี้ยพากันล้มตายหมด ถ้าพี่เขาอยู่ที่สวนมึงสักปีหนึ่งอ่ะเฮี้ยน เฮี้ยน
สวนกูนะ
เฮี้ยน
กูไม่ได้มาคนเดียวสวัสดีค่ะ
อุ้ย
นี่ แขกรับเชิญมาแล้ว
สกอต
มากับขนมมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ๊ยตื่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้น วนไปเอาของ วนไปเอาของสำคัญมาให้
โอ้ขอบคุณค่ะ ป่ะพี่ต๊อกแต๊ก
โอเค ไป อันนี้สวนสวนใคร
ส่วนเพื่อนครับ
โอ้โห ของเยอะมากวันนี้น่าจะได้กินอะไรแปลกๆหลายอย่าง
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ยังพูดกันอยู่ว่าพี่ต้องถ้าพี่ต้องแตก
ตั้งแต่ขับเข้ามาได้กินกินได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นไง
ต้นขนุนใบมะยม
คือ
ลำไยก็มี
พี่ต๊อกแต๊กอยู่ที่นี่นะรับรองเฮี้ยนแถวนี้
ได้เลยค่ะ
หมดสวน
เฮี้ยน
เพราะว่าเมื่อกี้เห็น
ได้ได้กลิ่นขนุนใช่ไหม
เห็นขนุน เออ นั่นแหละ
อืม
เอาแล้ว
แม่พลอยเคยลองกินหำขนุนยัง
ไม่เคยค่ะแต่เคยกินหำอย่างอื่น
ครับเออหำขนุนคืนไหนยังไม่รู้เลย
โอ้ย อยู่กรุงเทพดีๆ
ก็น่าจะโอ
ก็ดีอยู่แล้ว
ติดก็น่าจะโอเคนะ เพราะว่าของกินเยอะ
เฉพาะพี่ต๊อกแต๊กอยู่ได้แน่นอน มีมีดอันเดียว
ห
แต๊กแต๊กเดินเห็นแล้วดอกมะม่วงเนาะ แล้วก็ใบขนุนกับยอดขนุนเอ้หำขนุนเนี่ยแหละ
ำได้อะ
มึงกูว่าวันนี้วันไม่น่าพอ
ดอก
วันนี้ไม่น่าพอ
ดอกมะม่วงกินได้เหรอครับพี่แต๊ก
ได้อร่อยด้วย เนี่ยเต็มเลย เดี๋ยว
อืม
สแมวตาพี่ต๊อกแต๊กลุกวาวมากเลยค่ะ
ลอง ใช่ คือเป็นคนชอบแบบว่าเข้ามาในสวนอะไรแบบนี้มันได้เก็บของกินใต้ต้นอะไรแบบ
ไม่ใช่ว่าใหม่ทีปีหน้าซื้อแถวนี้ไม่เอานะครับพี่แต๊กซื้อที่อยู่แถวนี้
นี่
อะไรครับอืออัญชัน
อย่างแรก
เออเขาไม่ห่วงเนาะ
ไม่ของหนู
ของ
ไม่ของหนู
ของ
ไม่ใช่สวนหนู
กิน กินได้เลย
ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ
ออกแดดออกกำลังกายกันหน่อยเนาะ
เนี่ยเดินผ่านลูกกล้วยไงพี่ต๊อกแต๊กไม่ทักเลยนะ ไม่ทักเลย
ไม่เอา
กล้วยไม่ทักเลย
ไม่เอา
กินบ่อยแล้ว พาไปเอา
ลำไยเนี่ยเมื่อกี้ผ่านต้นลำไยลูกเต็มต้นไม่ทักเลย
จะกินใบ
แล้ว
อ๋อนี่คือหำทำไมเขาถึงเรียกหำอ่ะพี่ต๊อกแต๊ก
ง่ายดีด้วยไม่ต้องเดินไปไกล
มันอันเล็กเหรอ
ไม่เออ
อ๋ออันนี้กินได้เหรอครับ
ขามดำ
อันดำกิน
ออ
ก็ อ๋อ
มันต้องเป็นหำน้อยอะไรนะ
อ๋อนี่ไงหำน้อยเนี่ยอีกอันนึงเนี่ย
อ๋อ
กินได้
อ๋อ นี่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 หำน้อยอย่างนี้
หำเต็มไปหมดเลยอ่ะ
น้อยเกิน
ใช่ไหมครับ
นี่เปล่านี่
อันนี้อันนี้ยอดมันกินได้นะ
เนี่ยมาไกล
โอ้โหเป็นไงฮะ
ใช่
อันนี้คือกัดกินได้เลยเหรอคะ
ใช่เขาไปกินกับแบบส้มตำอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี้ก้านอันเนี้ยเดี๋ยวลองเอาไปกินดูที่ที่คนลาวกิน
ผมไม่
อ่าเอ้ามันไม่ใช่กาฝากเหรอคะ
บางคน บางคนก็กินกาฝาก
อ่า
อันนี้กินได้
ฮะ
อันไหนใบมะยมไง
อันนี้ ส่วนมากเขาไว้ตีเด็กนะครับ
ผักแพรวกินไหม
ผักแพรวเอาจ้าเอาจ้า
คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็
กินได้เหรอครับ
กินกับส้มตำอร่อยมาก
หน้าพี่ตอกแตกดูภูมิใจนะ
<laughs>
เมื่อกี้เห็นกลืนน้ำลายด้วย
<laughs> เฮือกใหญ่มะม่วงมันต้องแบบถ้าเป็นมะม่วงที่กินกับขนมจีนคือยอดมะม่วงหิมพานต์อันนี้เคยกินแต่ยอดมะม่วงอย่างเงี้ยไม่เคย
เอาไปก่อน
<laughs> เอาไปก่อน
เอาไปก่อน
นู่นน่ะมะกอกอันนั้นมะกอกหรือเปล่าคะนั่นน่ะ
โอ้โห
ยังเห็นอยู่นู่นยังเห็น
ขอมะกอกเลย
รอบหน้าลุงเขาติดป้ายหน้าพี่ตอกแตกแล้วก็ขีด
ห้าม ห้ามเข้า
ห้ามเข้า
ลุงสานฝันพี่ต๊อกแต๊กมาก ไปเลย
มึงเอามีดมาทำไมเนี่ยกูอยากรู้
เด็ดหมดได้แล้วไปไปรีบพาจะพาทำกับข้าวกิน
อ่าลองดู
แต๊กจะไปตัดมะละกอแม่พลอยไปด้วยกันไหมคะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยพลอย
นี่เป็นไงล่ะ
เออรอจับต้นกล้วยนะรอจับลูกมันนะ
ได้ครับ
มึงจับลูกเดี๋ยวกูจับต้น
ไหนมึงบอกมึงจะช่วยกูจับต้นไงแท็ก